ไม่มีอะไร เฮ้ย ใคร ใครกุ๊กไอ้กุ๊กอย่าวิ่งไอ้กุ๊กหยุดหยุดอย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่ง
สวัสดีพี่ทอม
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างพี่หลังจากที่ขึ้นไปด้านบนกับผมแล้ว
ต้องบอกเลยว่าอันนี้เป็นประสบการณ์ครั้งแรกนี่พูดแบบเรียวๆนะ
อ่า
เอฟ ซี ใน ที ที ต๊อกต๊อก
ต๊อกต๊อก
รู้ดีว่าผมไม่ set up
ไม่ใช่สายนี้อยู่แล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่สายนี้แต่ว่าเมื่อกี้เรียว แล้วก็ไม่เคยทำอะไรแบบนี้
มันมีหลายช็อตเอางี้ผมพูดก่อนตั้งแต่แรกแล้วที่ผมเข้าไปเปิดรายการ
อืม อืม
ตอนที่ก่อนที่ผมจะเรียกพี่เข้าไปเนี่ย
อืม
แม่งมีเสียงวิ่งจากข้างบน
อันนี้พี่ไม่เห็นเพราะพี่พี่กำลังไหว้ศาลตรงนี้อยู่
แล้วก็ลงมา
เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ
เฮ้ย อุ้ยเยอะมาก โอ้ยเหี้ยไล่จากข้างบนน่ะ
แล้วเดินลงบันไดนี่มา
แล้วมานี่เลย
อ่าเชื่อเพราะว่าเพราะเห็นกุ๊กหน้าตื่นเลยแต่ว่าตอนนั้นอ่ะพี่ก็มีศาลใช่ไหมถ้าพี่ก็ไม่รู้แหละท่านจะเป็นพระพรหมหรือเป็น ตายายพี่ก็บอกกล่าวท่านว่าโอเคเรามาไม่ได้ลบหลู่ประมาณนี้อืม
แล้วก็ สิ่งของที่มันขยับเขยื้อนภายในเสียงอะไรเงี้ย
เก้าอี้เลื่อนมาหรือว่าแม้กระทั่งไอ้รูปปั้นที่พี่เดินไปเตะโดยที่ไม่ตั้งใจอันเนี้ยกูก็ไม่ได้เตรียมบอกเลยตรงๆไปเตะจนไอ้แอดทักบอกพี่พี่ไปเตะอะไรอ่ะอุ้ยเหี้ยขนลุกก็ไม่รู้หรอกแต่เรารู้แค่ว่าเราก็ไม่ลบหลู่อ่ะบอกว่าเราก็ขอขมาท่าน
อืม
อ่าวางไว้ไอ้เหี้ยสักพักหนึ่งไอ้แอดบอกพี่ทอมอันนี้ป่ะเนี่ยที่ เราก็คิดว่าน่าจะมีอีกองค์หนึ่งหรืออีกรูปหนึ่งอีกตนหนึ่งไม่รู้อีกชั้นหนึ่งอ่าอีกชั้นหนึ่งปรากฏว่าพอหยิบขึ้นมาโอ้คือคือชิ้นเดียวกันใช้คำว่าชิ้นแล้วกัน
อ๋อที่เราขึ้นไปชั้นหนึ่งแล้ว อันนี้ของจริง
อันนี้กูเตะอันนี้กูเตะ
ใช่แต่พี่เตะอะไรอ่ะ
อืม คืออะไรอ่ะ
หินหิน
จริงเหรอ
ในหินนะ
ถ้ามันมีรูปด้วย
อุ้ย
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 เฮีย ขอโทษครับ
อะไรขอเอาให้กล้องดูหน่อย อุ้ย
ขอโทษขอโทษครับ
อุ้ย
ไม่มีเจตนานะครับแล้วกูจะไว้ไหนแล้วเนี่ยทีนี้
เขาว่าว่าไว้ไว้ตรงไหนก็ไว้เถอะ
ไม่มีเจตนานะครับไม่มีเจตนา
อะไรเสียงอะไร
ไอ้นี่มันมันเหมือน
เออที่กูหยิบมาเมื่อกี้นี่หว่า
เฮ้ยใช่เหรออันเดียวกันเหรอ
ใช่ใช่เดี๋ยวก่อนนะผมขอดูก่อนว่าไม่ไม่มีศีรษะ ใช่เลย ใช่เลยลูกขอเข้ามาแล้วนะครับ
มันคืออะไร
ลูกขอเข้ามาแล้วนะก็น่าจะเป็นเทวรูปเลยสักอย่าง เฮ้ยจริงเหรอวะ อันเดียวกันเลยเหี้ย แต่เดี๋ยวก่อนขอนิดนึงที่หลอนสุดคือตอนที่พี่ยืนถ่ายเปิด
อ๋อตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ยืนถ่ายเปิดตอนนั้นยังไม่ได้ไลฟ์ของเคลียร์พี่ไลฟ์ เพื่อจะดึง เอฟ ซี จากช่องของพี่มา อันนี้ชัดมากเป็นเสียงกระจกแตกเปี้ยดังชัดมากพุทธกังปริโตอาศิวาเมคุเรียมาละกังสันทโมระปาริตันตาอาตาริยสุตกังอากเสตกังอาสีเสสาปรัสสิตาชินานาวสังยุตาสัตตปะระลังกตาสัทธมานุภาวะปาริโตจามิชินาปัจจริเฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยได้ยินปะเสียงแก้วแตกอ่ะ นี่ดูดิ อะไรวะ แต่เมื่อกี้ดังจริงนะ
พี่
อุ้ยเฮียไม่ใช่ละดังเปี้ยงเลยอ่ะ ใครได้ยินบ้างอะฮะ
ผมนั่งดูไลฟ์
กล้องแทบร่วงเมื่อกี้
ไม่ใช่ไม่ใช่มีใครได้ยินปะ
ได้ยิน
ก็เลยเดินเข้ามาด้วย
ไอ้เฮียมันดังเปี้ยงเลยนะดังกระจกลั่นเลยนะเชี่ยขนลุก ไม่เมื่อกี้ดังจริงนะแก้วแตกเปี้ยเลยอ่ะไม่ไม่รู้นะตรงนี้ได้ยินชัดมาก
แล้วด้านบนมีอะไรจุดไหนที่พี่แบบรู้สึกแบบ คาใจหรือสงสัยมากที่สุดไหม
โอ้ยเฮียคือถามว่าคาใจสงสัยที่สุดคือคงคงไม่ได้พีคขนาดนั้นเพียงแต่ว่า
โอ้
แต่ละห้องอ่ะ โอ้ทำไมเขา เขา
พี่ไม่เข้าห้องเลยนะ
แค่กูยืนตรงประตูกูก็หนาวแล้ว
พี่อยากลองสัมผัสข้างในไหม
ไม่เป็นไร
ผมว่าอยากให้พี่เข้าในห้องสักห้องได้ไหม
ไม่เอา
โอ้โหพี่ปฏิเสธตลอดเลยอะ
เชี่ยมึงหลอนสัตว์
พี่อย่าปฏิเสธดิ มันก็ไม่สนุกดิ มาเข้ามา อ่ะ เข้ามา
เข้ามาดู
เข้ามาเข้ามา เข้ามา
แล้วเดี๋ยวมึงจะปิดประตูแกล้งกูไอ้เหี้ยไม่เอา
ไม่แกล้งก็โอ้โหพิสูจน์ใจกันไปดิ
ไม่เอาไม่ เอาไม่เอา
โอ้ เป็นแขกรับเชิญที่ไม่เอาเลย
ไอ้เหี้ยกูกลัวจริง
ปัดโธ
คือถ้าเข้าไปเนี่ย แล้วเกิดรายการแกล้งกูอันนี้กูแบบเลยกูบอกเลยไงไม่เตรียมเร็วๆรายการแม่งแกล้งกูแบบเอ้ยเอาเรตติ้งเอาเรตติ้งแล้วกูช็อกตายไปเนี่ยกูอายุขนาดนี้แล้วเนี่ยมันคุ้มไหมอ่ะ
อ่า อยู่กันแค่นี้
เข้าใจไงมึงอยู่กันแค่นี้ไงแต่มึงอาจจะแบบว่าเฮ้ยเหี้ยพอเฮ้ยเฮ้ยมึงเตรียมกันเฮ้ยพี่ทอมเข้าไปมึงเตรียมกันไม่ได้เตรียมกูไง
อ๋อ อ๋อหมายถึงว่ากลัวว่าพอเข้าไปเสร็จปุ๊บพวกผมหนีพี่ไปแล้วพี่ช็อกสมมตินะ
เออ เออมึงดับไฟอ่ะแค่นี้กูขี้แตกแล้ว ไอ้เหี้ยแล้วเกิดกูช็อกเชิกไปสัตว์เออ
เออโอเคเข้าใจได้
กูไม่ได้วัยรุ่นนี่เหี้ยอายุขนาดนี้ชิบหายเออ
เสือเบี้ยถ้ามานี่เป็นไง
ท้าท้าเสือเบี้ยหน่อย
ไอ้จุไอ้เสือเบี้ย
อืม
มึงอะ ทำเป็นเก่งไอ้ไอ้ที่แรกที่ใช่ไหมเทปแรกป่าวะ
อ่ะ เทปแรกเทปแรก
เทปแรกที่ไปแลกกับกูไหมล่ะเออ มึงมาอันนี้เดี๋ยวกูมาด้วยมาที่เนี่ยทำเป็นเก่งไอ้ที่นั่นน่ะเดี๋ยวร้องเป็นตุ๊ดเลยนะมึงอ่ะเออไอ้เหี้ยเสือเบี้ยเนี่ย
มันมีมันมีจังหวะที่เขาห้าวด้วยนะ ที่เขาอยู่ดีเขาห้าวขึ้นมาเลยเว้ยเพราะงงเหมือนกันจากเออจากกลัวเดือดเลย
กูบอกเลยนะถ้ามาเคารพขนาดนี้แล้วเล่นกันขนาดนี้นะกูแช่งมึงตกนรกเลยนะ
เก่งซะแล้ว
ไม่ได้ผุดได้เกิดนะครับบอกเลยนะ มามึงเล่นมาอีกเลย
เก่งซะแล้ว
เก่งจะแล้ว
ไปเวเก่งซะแล้ว เขียนกลวยเลย
ตัวใครตัวมันนะต่างคนต่างอยู่นะถ้าเล่นกันขนาดนี้นะ
ไปเวเก่ง
บอกแล้วนะว่าให้มาดีๆนะ
อุ้ย
กูบอกเลยนะครับพ่อแม่กูสั่งสอนมานะกูแช่งไม่ได้ผุดได้เกิดนะครับ
อะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะ
คืออย่างนี้ แม่พี่เคยสอนตอนเด็กโอเคว่าอย่าไปลบหลู่ในสิ่งเรื่องพวกนี้ใช่ไหมแต่เขาบอกว่าแต่ถ้าไปที่ไหนแล้วมันเกิดแบบเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อืม
ทำมากวนเราอะให้รู้สึกว่ามาแกล้งเรามาหลอกเราหรือทำอะไรให้เรารู้สึกกลัว ทั้งทั้งที่เราขอขมาแล้วขอแล้วเงี้ยแม่บอกให้แช่งเลย เล่นมากูเล่นกลับนะจากกลัวจะกลายเป็นโกรธนะเพราะว่าถ้าพบไกด์โกรธเนี่ยดูกูไล่เม็ดบนนะ
อืม อ่า
เออ
เอาไงโอมลึกกึยลึกกึย
<laughs> ประมาณนี้
<laughs> อ่ะโอเคนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแล้วกันนะครับผมนะผมฝากช่องพ่อมดไกด์ไว้นิดนึงนะครับผมในในช่อง
อืม ครับใช่ ได้ ต๊อกต๊อก
ต๊อกต๊อกนะครับผมนะหรือ
ครับ
ที เค นะครับผมนะชื่อช่องพ่อมดไกด์
ครับ เพราะประกันเลยพิมพ์ก็เจอครับ
ในช่องก็จะมีสารคดีเกี่ยวกับ
สุขภาพครับเป็นเรื่องกับสุขภาพการออกกำลังกายอะไรเงี้ย
สุขภาพฮะเครื่องดื่มสุขภาพนะครับผม ใช่
<laughs> เครื่องดื่มสมุนไพรอะไรประมาณนี้ฮะ
เอออะไรประมาณนี้
น้ำแก้ควยน้ำลำไยอะไรเงี้ยอืม
ใช่ครับผมนะก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับฝากติดตามช่องเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้ดูว่า นี่ช่องปึ้งนะอ่ะโอเคนะครับผมแล้วแล้วก็ใครที่ยังไม่กดไลค์กดแชร์ฝากกดไลค์กดแชร์ให้คลิปนี้ด้วยนะครับผมนะหรือว่าช่องของเคลียร์ด้วยนะครับผมนะฝากช่องด้วย
ได้ครับ ได้ครับ ครับ ช่องเคลียร์อืม ครับ ตามช่วยตามเพจของเคลียร์
เคลียร์ครับผมนะ
นะครับถ้าใครยังไม่ได้ตามก็ติดตามนะครับเพราะว่าเดี๋ยวทุกทุกวีคทุกทุกวันอังคารก็จะมีแขกแขกรับเชิญสลับกันไป
ใช่ แขกรับเชิญ สลับกันไปสลับกัน
นะครับเออประมาณนี้
นะ ประมาณนี้นะครับผม
จะมีผู้หญิงบ้างนะ
ฮะ
สาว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 
เหรอ
เอ้ย
มันจะลำบากเมียจะไม่ให้มานะ
เฮ้ยเดี๋ยวจัดให้
มีคนหนึ่งที่ผมอยากเอามาแต่ไม่รู้เขาจะมาหรือเปล่านะเขาชื่ออะไร
ใคร
สายเสียวอะไรสายเสียวอะไรเออสายเลี้ยว
สายเลี้ยวสายเลี้ยว อ่าเดี๋ยวท้าเลยสายเลี้ยว
ท้าเลยท้าเลย
สายเลี้ยวสายเลี้ยวสายเลี้ยว กล้าเปล่า
เออ
เดี๋ยวไปใกล้ๆบ้านก็ได้อ่าไม่บอกนะบ้านอยู่ที่ไหนแถวนั้นก็มีเยอะเออ
เออ เออ อ่ะนะก็เดี๋ยวหาแขกรับเชิญมาเรื่อยๆแต่ละอาทิตย์แล้วกันแล้วลุ้นดูว่าอาทิตย์หน้าต่ออาทิตย์ถัดไปจะเป็นใครโอเควันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ทอมมากๆครับผมมากๆนะครับผมนะครับผม
อ่า ครับขอบคุณทีมงานขอบคุณคุณกุ๊กด้วยนะครับที่ให้เกียรติเชิญผมมาร่วมรายการนะครับ
ครับผม